สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่คุยข่าว สิบ โมงนะครับประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ ตุลาคมศุกร์สุดท้ายของเดือนนะครับวันนี้อยู่กับเราสองคนครับคุณเป้พานุพงศ์และก็ผมตั้มภัทรวุฒิด้วยนะครับต้อนรับคุณผู้ชมทาง
อืม
ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน นะครับกดหมายเลขหนึ่งแล้วก็รวมไปถึงในเพจคุยข่าว สิบ โมงดูพร้อมกันสดๆไลฟ์สดได้ทั่วโลกครับผม
ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเพราะว่าวันนี้เรามี
อ่า ครับ
เล่าภาพเตือนภัย
อะไรฮะ โอ้โหอันนี้ฮอตฮิตมากๆทุกวันศุกร์นะครับ
เออ ใช่ทุกวันศุกร์เรามีโอ้โหหลายคลิปเลยจะมาเตือนภัยกันนะครับแต่ว่า
ครับ ใช่ครับ
ช่วงแรกผมพาทุกท่านไปดูที่บางแสนก่อนที่บางแสนเนี่ยริมชายทะเลใช่ไหมฮะปกติก็มีคนไปคงไปกินอะไรกัน
มีอะไรฮะ ครับ ไปเที่ยวอ่า
อ่าไปเที่ยวเสร็จใช่ไหมฮะถ้าไปนั่งกินอะไรเสร็จเนี่ยเขาก็จะเก็บทิ้งขยะ
ครับ
แต่บางส่วนเนี่ยที่เขาอาจจะมักง่าย
อ่า อาจจะลืมหรือเปล่า
กินอะไรเสร็จ ก็แล้วแต่ <laughs> นะฮะคือก็ไม่ยอมเก็บกัน
ครับ
จนนายกเมืองบางแสนนี่ทนไม่ไหวเลยนะฮะ
อืม
ออกมาโพสต์ Facebook จัดหนักเลยจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะฮะ
ครับ
คุณณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเทศบาลนครแสนสุขโพสต์ Facebook แบบนี้นี่นะฮะที่มันเกิดขึ้นเนี่ย บอกเมื่อวานภาพนี้เต็มฟีด Facebook ไปหมดครับจริงๆเป็นภาพปกติสำหรับบางแสนโดยเฉพาะแนวริมทะเลหาดวอนนภาหรือว่าบางแสนล่างและบริเวณหาดทรายบางแสนก็จะมีขยะแบบนี้จำนวนมาก ทุกเช้าตรู่ถ้าใครไปบางแสนก่อนที่เจ้าหน้าที่เก็บขยะพวกนี้ก็จะเห็นจนชินตาเป็นภาพแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
แต่ผมเห็นยังไงก็ไม่ชินสักทีต้องเก็บหรือถ้าเกินปัญญาก็ต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาเก็บนิสัยเสีย
อืม
วงเล็บสันดาน คนพวกนี้ไม่มีทางเปลี่ยนไม่ใช่ไม่มีการศึกษาโอ้โหนี่
อืม
เพราะที่มาดื่มมากินก็พวกเรียนมาจากสถาบันการศึกษาทั้งนั้น แต่คนพวกนี้การศึกษาไม่ได้ช่วยอะไรเพราะคงเกิดมาเป็นแบบนี้เองอย่าหวังจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรถังขยะใกล้ๆก็คงตาบอดมองไม่เห็นกฎหมายมีแต่ไม่ได้ช่วยอะไรได้เพราะการบังคับใช้กฎหมายยุ่งยากมากจะปรับทีต้องจับไปโรงพักบ้างไปสำนักงานบ้างอำนาจไปอยู่กับตำรวจบ้างหน่วยงานอื่นบ้างและเวลาดึกดึกดื่นๆเจ้าหน้าที่ไม่ได้มาเฝ้าหาดและไม่สามารถไปลงโทษณจุดเกิดเหตุได้เจ้าหน้าที่เทศบาลไม่ค่อยมีอำนาจมากนัก จะปรับทีก็มีมาตรการวุ่นวายปฏิบัติจริงไม่ได้ง่ายๆนี่คือปัญหาของเมืองไทยเราอย่าลืมว่าชายหาดสาธารณะทั่วประเทศเขาห้ามจำหน่ายและบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้ามสูบบุหรี่ห้ามจุดพลุประทัดห้ามทิ้งขยะลงพื้นที่สาธารณะห้ามทำการส่งเสียงดังเกินกฎหมายกำหนดนะฮะแต่ข้อแจ้งแต่ขอแจ้งแค่นี้พอเพราะทุกข้อที่บางแสนคนจำนวนมากฝ่าฝืนทุกข้อ สุดท้ายก็ต้องก้มหน้าก้มตาเก็บขยะรับใช้พวกขี้เมา พวกไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีต่อไปน่าเศร้าพวกนี้มันก็อ้างต่อว่ามันจ่ายภาษีจ่ายเงินเดือนให้พวกเทศบาลเฮ้อข้ออ้างยอดฮิตของคนไทยจริงๆโอ้โห
อื
ผมขออนุญาตอ่านทั้งหมดเลยแล้วกันเพราะว่าหนักหนัก
คือ ฮะ อันนี้เหมือนคุณโพสต์เองนะ
จัดเต็ม นายก
<laughs> อ่านด้วยอารมณ์อืม
เมืองแสนสุขจัดเต็ม
เข้าใจจริงๆเข้าใจจริงๆครับ
นะฮะพอท่านโพสต์ข้อความนี้เนี่ยนะฮะปรากฏว่ามีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะเลยส่วนใหญ่ก็บอกไปในทางเดียวกันนะฮะบอกคนที่มาทิ้งพวกเนี่ยคือเราดูก็รู้อะอารมณ์แบบกลางคืนน่ะนะฮะมาปู
อืมอืมใช่ มีเครื่องดื่ม
นะมานั่งโก้งกันดริงกันใช่ไหมฮะเสร็จแล้วไม่เก็บ
อืมอืม ครับ
เนี่ยนะฮะคนมาคอมเมนต์บอกเนี่ยไม่มีจิตสำนึกนะฮะการศึกษาไม่ได้ช่วยอะไรเลยเรียกว่าการทิ้งขยะจากคนมักง่ายแบบนี้เนี่ย
ครับ
เราเจอกันบ่อยโดยเฉพาะตามสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ครับ อืม
นะแต่ที่ท่านบอกก็ถูกนะว่าคนที่มาทิ้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีการศึกษาก็เรียนกันอยู่เรียน
แล้วก็อยู่ในพื้นที่นั่นแหละ
ใช่
อืมนะฮะ
เออ
อาจจะเป็นเรื่องของสติสัมปชัญญะหรือเปล่าเพราะดื่มเข้าไปแล้วแบบไม่ไหวแล้วกลับบ้านแล้วอะไรอย่างนี้ก็ต้องทิ้งไว้อย่างนั้น
เนี่ยคุณนี่โลกสวยจังเลยนะ
ก็พยายามมองมองสองด้านมองสองมุมคุณแม่นะฮะไม่ได้แก้ตัวแทน
ฮะ อ๋อ เออไม่ได้ไม่ไม่ได้แก้ตัวแทนใช่ไหม
เปล่าเปล่าพยายาม
คุณคิดอย่างนั้นจริงๆอ๋อโอเคโอเค
พยายามพยายามนะฮะอ่าต้องมีสองมุมทั้งในทุกๆเรื่องนะครับอ่ะ
<laughs> เออเออ